งามอยู่
ใส่ไงพี่น้อง
มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว มาครับนาๆครับ เบิงซอยนะครับ มันเป็นหมอคางดำวะนี่ ผมว่าน่าจะแมนอยู่นี่ครับนี่เนาะ มารอบนี้ ขึ้นมาจ้า มาแล้วครับ ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองไปสุขูสุขคนนะครับผม วันนี้นะครับพบปอกับช่องของเบ้าตาสารคามพอมวลนี่คือเก่าครับ วันนี้เข้ามาไม้ธรรมชาติครับผม ไปครับไปเบิ้งน้ำกันครับ ครับฝั่งนี้ก็สิมีบ่าวเตครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ บ่าวสกลครับผมครับสวัสดีครับ มานำกันมื้อนี้สี่คนนะครับผมมื้อนี้ ฝั่งนั้นอีกผู้หนึ่งนะครับเนาะ ฝั่งนั้นครับอีกผู้หนึ่ง ว่าทางนี้เต็มแล้วครับ ครับผมบ่าวเบนครับผม <laughs> รอลงเบ็ดครับเพราะว่าตอนนี้เขารอปอดอยู่ครับ เขารอปอดปอดมันไหลนะครับเนาะให้มันไหลผ่านไปก่อนครับ ไปครับ มาเบิ่งมาชมน้ำกันครับว่าสิมีแต้มมี ผลงานให้พี่ๆน้าๆได้ชมได้เบิ่งกันบ่เนาะครับเนาะ ช่วงนี้เขาก็รอ ปอดอยู่ครับผม <laughs> น้ำไหลครับน้ำไหลย้อนกลับครับมื้อนี้ ผักตบไหลครับ บ่าวเบนกับท่านในร่งครับมื้อนี้บ่าวเบนกับนั่งรอคือกันครับ <laughs> อยู่ไกลก็มูครับมื้อนี้ ไปครับผมไปชมไปเบิ่งน้ำกันครับผม เอาละครับทีมงานเฮา เอาแล้ว <laughs> สองคัน ลุด ครับเปิดหัวมานี่ครับผม ใส่พอดีพองามครับ เอาเด้อ คันเหงา มื้อนี้ปอดไหล เบิ่งบรรยากาศกันครับ ไปครับ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งบ่าวเบนครับผม ทีมงานเฮาอีกผู้หนึ่งครับผม อยู่ไกลกว่าหมู่ แน่นอน <laughs> จังหวะนี้ ปอดไหลย้อน
บ่ว่างแล้ว ไม้ตัวละล่างเขาเอาไปกินก่อน
นี่ครับผม ไหลแฮงเลยครับรอบนี้ เมื่อเช้าตอนมาฮอดน้ำบ่ทันไหลครับ
ใกล้ๆ กัน
บ่ทันฮอดน้ำนิ่ง บ่ไหล เอ้ย มื้อเช้านี้บ่ไหลครับ น้ำนิ่ง ตอนนี้ไหลอย่างแฮงเลยครับ
มาแม่โตมาเล่นด้วยกันไหม
นี่ครับผม ทีมงานอีกผู้หนึ่งครับ บ่าวเบนครับผม
ต้องขั้นไม้เลยอาชิโน่
มาแล้วครับ ของไอเบนเฮาครับผม ตัวแรกแหกมัน
เบ็ดคันเดียวครับพี่น้อง
เบ็ดคันเดียว ว่าตอนนี้ลงเบิดสุคันบ่ทันได้ครับผม เพราะว่าตบมันยังไหลมาเรื่อยๆ อยู่ครับ เฮาก็สิรอไปอีกสักพักหนึ่งครับ ตอนนี้นะครับ บ่ ตอนนี้ก็ 7 โมงครึ่งแล้วครับผม เฮายังทันได้ลงเบ็ดเลยครับ <laughs> รอตบอย่างเดียวครับผม ตบหลายแฮง ไปครับ ไปเบิ่งไปชมนำกันต่อครับผม มื้อนี้เฮาสิมีแต้มน้อยหลายส่ำใดนะครับ แล้วพี่เบนเราลงคันเดียวเราก็ยังได้แล้วเมื่อกี้
เอ้า มันคืออหยัง
บ่ บ่ โอ้ ครับ ตัวนี้ครับ งามเลยครับ บ่
เนี่ยเนาะ
ถามันบ่ค่าปอดเฮาก็สินั่นอยู่ บ่ค่าตัวเฮาก็สิ ในต่อเนื่องอยู่ โอ้มาเรื่อยๆเลยครับมาเรื่อยๆเลย จบ
เกอร์กันดิ
นี่ช็อกเกอร์
โอ้ตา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  ตัวนี้บอกว่า โอ้ยไล่ขาด โอ้ยมุดอีกคนหน่อย เอ้ย
มาแล้วครับ
เดี๋ยว
มันครับผมมาแล้วครับตัวแรกของเฮาครับ
ปากเลย
เอาไปทางนั้น โอ้ทันบ่เนาะ เอ้ย บ่ทัน ดึงมาแข้ง นี่เรียนแม่งใกล้ๆนี่แล้ววะ
ใช่อยู่
โยกกัน ครับนะครับ ไม่ใหญ่ครับผมประมาณนี้
เอ้ยไม่ก็ดึงเนี่ยอันละอันละอันละ
ไอ้
วัดแห้งพูด
วัดแห้งไปเลย
ปากขาดเลยโอ้บันก็ยังขาดอยู่ กล้องไม่ได้เปิด
นี่ครับ
เปิดอยู่อ่ะ
ปลาหมอคางดำมานี่บ่ แม่นบ่วะ
บอ
บ่แม่นเนาะ
ไอ้นี่
นี่ครับเกือบเป็นคางดำครับผมแก้มดำครับเลยบ่แม่นหมอ มาครับนานาครับ เบิงซอยนะครับ มันเป็นหมอคางดำมานี่ ผมว่าน่าจะแมนอยู่นี่ครับนี่เนาะ อ๋อ คางดำแล้วครับ เพราะว่าเบื้องลักษณะแล้ว
ข้างดำ เนี่ยข้างดำ
โมเมนต์ป่านิ่นหรอครับ
สีมันน่ะ
คางดำเลยครับนี่สีนี้ครับ <laughs> มาทีมงานกันได้เกื้อนครับผม
แต้มหนึ่งครับ
หนึ่งแต้มครับ ไปครับมันๆครับผมมันๆน้ำกันนะครับเด้อผู้ใดออกไม้มื้อนี้ครับ ตอนนี้ก็8 โมงเช้าแล้ว เพิ่งจะได้ลงเบ็ดครับผม ยืนตรงกันห้องเข้าเราต้องชาร์จกันห้อง มาแล้วครับ ทีมงานครับผม
หาป้ายหาเลย
เอาเลยบ่
เกียดโอ้โห เล่นมา นี่ก่อน ที่ใจ
โดนเอาหน้ามา เอาไปเตะ
ลองมา
ดูนะ เพียง
เปลี่ยนหน่อย
ตะเพียนหน่อยครับตะเพียนหน่อยครับ ตะเพียนน้อยครับผม
เนี่ยได้ลงอีกเลย
ไอ้เงี้ยลงเลยอีกรอบหมดแล้ว โอ้นิดเดียววะ
คุณหนีมาถ่าย
เพียนเด็กโค หามาสุดมือ เข้าไปแล้ว คือไปยุดหนาพอดีแหละ ตัวเดียวด้วย ครับนานาครับ ออโต้ทำงาน หลงทาง ออโต้ทำงานแล้ว เอ้ามาแล้ว นะครับใส่2 นิ้วครับผม นี่แก้ว โอ้ เนี่ยสวย เลยใส่นี่ ทายไปพอดีเลยนะ โอ้มาแล้วครับ ของทีมงานครับ <laughs> นี่ มาเนาะโอ้ตะเพียนงามแท้
เออตัวงามเลย
ตะเพียนครับตะเพียนยังงามเลยครับ ลงตะเพียนเลย มารอบนี้ ขึ้นมาจ้า มาแล้วครับ มาแล้วครับผม ขอตองมาเลย ไหนแล้วครับ แต้มครับหนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม ติดแล้ว <coughs>
อยู่กับอยู่บ่อยู่กับบ่อยู่ ไว้บอก
เอ้ย
เด็ดปะ นี่ครับ ข้างเลี้ยง โอ้ไอจัมโบ้เว้ย
โอ้ใส่โบครับ งามอยู่
เออใส่ไงพี่น้อง
มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว งามเลยครับตัวนี้งามเลยครับ
หน่อยเดียว
โอ้อีกนิดเดียวเนาะ อีกนิดเดียว โอ้ใส่งามเลยครับตัวนี้ รุดพอดี นี่ครับ
คันเดียวก็ได้ลุ้นแล้วอาจารย์บอกเขาเนี่ย
กล่องคือว่าโฟกัส
เบ็ดหกคัน ได้ตกคันเดียว
งามเลยครับตัวนี้ ครับ วันนี้ช่วงนี้ทีมงานเฮาก็ได้เก็บ อุปกรณ์เรียบร้อยนะครับเนาะตอนนี้ก็ 10:30 นะครับเนาะ ก็ทีมงานก็สิกลับแล้วครับผม มื้อนี้ บ่ปานใดครับผม มีตบมา มันก็จะ เหมือนกับสูบน้ำนะครับมันไหลไปแล้วก็ไหลกลับนะครับ ก็เลยพอดีครับพอดีเฮาก็ มีธุระสิไปต่อพอดีครับผม ผลงานมื้อนี้ก็พอมีครับผมบ่ถือว่าบ่นั่นปานใดครับ พอมีโตครับ เนาะถือว่าพอมีโตครับผม สรุปมื้อนี้ครับผม คลองด่านหลังเรือนจำครับมื้อนี้ พอมีโตครับแต่ เอาเป็นว่ามื้อนี้กินบ่ค่อยดีปานใดครับมันน้ำมันไหลแห้งนะครับ แล้วก็มีผักตบนำครับ วนกลับไปกลับมาครับมื้อนี้ 10:30ครับผมพวกเราก็มาตั้งแต่เช้าอยู่ครับประมาณมาฮอด ไม้ประมาณ 6:30นะครับ กว่าจะได้ลงเบ็ดกับประมาณ เกือบจะ2 โมงนะครับก็จะ8 โมงนะครับเพราะว่า เขาเจ้าสูบน้ำนะครับมันน้ำตบมันไหล นะครับผม ครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมบ่าวตาสารคามพาหมวลด้วยนะครับเด้อ กับบ่าวเต้ครับแล้วก็ทีมงานอีก 2-3 คนมานำกันนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ